สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังอ่างัวงามทั้งสองช่องนะพี่น้องเนาะ วันนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษพี่น้องบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังงัวงาม ได้มาพบกับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายพร้อมกับนายฮ้อยนะพี่น้องเนาะ อ่าเนื่องจากมื้ออื่นนะครับผมวันเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังงัวงาม อ่าสิพลาดโอกาสบ่ได้มาตลาดนัดบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรรอยแล้วพี่น้องนะครับผมเนื่องจากว่า ที่คือเห็นเนี่ยพี่น้องเนาะเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันก่อนพี่น้อง วันว่านวันว่านนี้บ้านผมก็ได้ตัดหญ้ารอบบ้าน ปรากฏว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา หินแล้วพี่น้อง กระเด็นใส่ตาเนาะ ก็ไปหาหมอมาเพิ่นก็ได้ ใส่ ครีมใส่ นี่เพิ่นคีนออกจับออกคีบออก เศษมันนะพี่น้อง ก็ ล้างตาให้ก็ปิดตามา มื้อนี้เป็นมื้อที่สองกับ ผมก็นึกว่ามันจะหายทันนะพี่น้อง ที่จริงเขานอนแล้วมื้อนี้ <laughs> เขานอนแล้วก็นอนอยู่กับปวดนะยังมีปวดมีเครื่อง ก็เลยคิดว่าเออ ตั้งใจสิมาคักๆแล้ววันเถาะมาตลาดนัดแต่ว่า คิดเบิ่งแล้วเราต้องตื่นแต่ดึกผมต้องตื่นดึกเด้พี่น้องมาตลาดชมพูบุตรนี่ต้องตื่นตีสี่ขับรถมาก็ยังมืดอยู่ อ่าสภาพร่างกายบ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยตัดสินใจพี่น้อง พลาดโอกาสเสียดายอยู่พี่น้องขึ้นฮอด อ่าพี่ขึ้นฮอดน้อง <coughs> บ่ได้มาเยี่ยมมายามแล้วก็บ่ได้มาหาในห้อยเพิ่น ขออภัยพี่น้องหาจิบกาแฟจักหน่อยขออภัย อืม อ่ะขอโทษขออภัยมันคอแห้งเนาะพี่น้องเนาะเธอจิบกาแฟจักนิดนึงเว้าตอนนะพี่น้องเนาะอัน อ่าขึ้นฮอดนะพี่น้องขึ้นฮอด คันสินอนเลยก็ยังใจคะนิ่งยังขึ้นฮอดอยู่พี่น้องก็เลยอ่ะมาอัดคลิปบอกกล่าวกันพันสิว่าหายหน้าหายตาไปใส่ช่วงนี้ก็ได้ยินบ่นๆว่าคลิปติดเหลืองติดจำกัดการสร้างรายได้จริงๆแล้วบ้านสว่าง Channel บ้านสว่างงามก็เป็นช่องอาสาพี่น้อง บ่ได้คิดถึงเรื่องนั้น นะคิดแต่ว่าอยากมาพ้อพี่พ้อน้องนะ อ่าบ่ได้คิดถึงเรื่องเงินตอบแทนเพิ่นหรอกเพราะว่าติดเหลืองมาทุกคลิปทุก ตลาดมาหลายแล้วพี่น้องบ่ได้สร้างรายได้มาเพิ่นจำกัด อ่าบ่ฮู้สาเหตุคือกัน ยูทูบเบอร์หลายๆท่านคือกันแหละครับพี่น้องกับบนก็น่าเห็นใจนะพี่น้องเนาะการไปการมามันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายธรรมดา แต่ถึงจังไดบ้านสว่าง Channel บ้านสว่างงามนี่ก็ต้องมาแหละพี่น้องถ้าบ่ จำเป็นอีหลีก็ต้องมาหาพี่น้องเพราะว่า คิดฮอดคิดถึงกัน คิดฮอดในหอยหลายๆท่าน <laughs> คิดฮอด ว่าบ่ได้ อัปเดตราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมนี่แหละก็คิดฮอดอยู่มาบอกมากล่าวกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษก็แล้วกัน ใกล้จะถึงวันเกิดของช่องบ้านสมหวัง Channel นำ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่มื้ออื่นยี่สิบห้าก็วันที่ยี่สิบแปด มันรู้สึกว่าจะตรงกับวันอังคาร อยู่ตลาดนัดเชียงหวางเป็นวันเกิดของบ้านสมหวัง Channel ถือว่าเป็นมือแรกที่บ้านสมหวัง Channel เขาปล่อยคลิปมาอ่ะอันนี้บอกกล่าวกันไว้เนาะพี่น้องอยู่ในช่วงเดือนเกิด อ่ามาเว้ามื้อนี้ก็ อยากมาพบมาพ้อมาขอบคุณนำแหละพี่น้องเนาะก็มีสาระดีๆมาฝากมาตอน พ่อแม่พี่น้อง อ่าก่อนนอน <laughs> จริงๆก็คิดหลายว่าจะมามัน มาบ่ได้บ่สามารถสิมาได้ขับรถผู้เดียวมาพี่น้อง ตาก็บ่สมบูรณ์บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งบ่สามารถสิ มาพาพี่พาน้องชมงัวงามเปิดราคาทั้งงัวทั้งควายพ่อแม่พี่น้องชมเนาะพี่น้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับขอโทษเนาะ อ่า ก็มีสาระมาฝากก็เกี่ยวกับ ความเคลื่อนไหวนะพี่น้องความเคลื่อนไหวของ อ่าราคางัวราคาควายในช่วงนี้และก็ทิศทางมาวิเคราะห์ จากประสบการณ์ของตนเองเนี่ยจากประสบการณ์ของนายฮ้อยที่ได้พูดคุยกันนำแน่พี่น้อง มาโซชิลีเพื่อจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ อ่าลางคนจมเหรอพี่น้องเลี้ยงงัวมีแต่ขาดทุนซื้อมาแพงขายถูก แม่นอยู่ครับช่วงปีที่แล้วสองปีย้อนหลังไปราคางัวแพง แลนขึ้นสูงพี่น้อง งัวแม่สาวนี่อ่ามีแต่แสนอัพละตัวสวยๆงามๆสายพันธุ์ดีๆสายเลือดดีๆเนี่ยพันธุกรรมดีๆ นะครับผมสายเลือดสูงนี่จะแสนอัพเลยนะครับผมช่วงนี้สูงสุดก็ประมาณห้าหมื่น คือครึ่งต่อครึ่งหลังโตนี่ออกลงมาจน หนึ่งในสามแหละของราคาของช่วงที่มันแลนที่สุดเนาะพี่น้องเนาะแพงที่สุดก็ถือว่าเกษตรกรของเฮาบนกันมาตลอดช่วงปีนึงเต็มๆมานี่พี่น้องเนาะ ก็รู้สึกว่าก็น่าเห็นใจ บ้านสว่าง Channel คือการเลี้ยงงัวคือกันพี่น้องบ้านสว่างงัวงามเลี้ยงงัวคือกัน ลัดดาฟาร์มพี่น้องอยู่ยโสธรก็เลี้ยงงัว สิบหกตัว อ่าแปดแม่ กับลูกครบทุกตัวแล้วก็มา เอาออกแน่พี่น้องเนื่องจากเวลามันหน่อย เวลาในการเลี้ยงดูนะพี่น้องดูแลเขาบ่ทั่วถึง นะพี่น้องก็เลยได้ปล่อยออกไปแน่นะพี่น้องในราคาถูกคือกันกับพี่น้อง <laughs> ในราคาถูกคือกันพี่น้องอาซื้อมาแพงๆก็ขายถูก แต่ว่าก็ต้องจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า กำลังเฮามันบ่พอ การบำรุงรักษาบ่ได้ก็รีตนศาสตร์เขาก็เลยปล่อยออกไป ช่วงนี้ก็เหลืออยู่ประมาณหกตัว พี่น้องก็พอเลี้ยงได้ ก็จงไว้ แนวโน้มราคาเนาะมาพูดถึงแนวโน้มราคากันก่อน ทั้งงัวทั้งควายพี่น้องผมพูดรวมอยู่ทั้งสองช่องผมจะปล่อยคลิปนี้ออกไปทั้งสองช่องนะพี่น้องเนาะ อ่ารู้สึกว่าคอแห้งมันหนาวนะพี่น้องช่วงนี้หนาวอยู่บ้านสมหวัง Channel ยโสธรเริ่มเย็นที่พี่น้องขออภัย อ่า สอบถามนายฮ้อย งัวสองอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่น้องเข้าตลาดน้อย ควายก็เข้าน้อยพี่น้องบางตา อ่า ก็วิเคราะห์ได้ว่า วิเคราะห์ สาเหตุหลักๆได้สามประเด็นพี่น้อง วันก่อนสัปดาห์ก่อนได้ สอบถามนายฮ้อยโดยเฉพาะนายฮ้อยใหญ่ ฮ้อยใหญ่เสรภูมิพี่น้องเพิ่นวิเคราะห์ออกมาสองประเด็นแต่ว่าผมเพิ่มไปอีกประเด็นหนึ่งเป็นสามประเด็นนะพี่น้องเนาะสามปัจจัยสามสาเหตุที่ได้งัวเข้าตลาดน้อยควายเข้าตลาดน้อยแล้วก็ มันสิส่งผลอย่างไรนำพี่น้องวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหนึ่งนะพี่น้อง งัวควายเข้าตลาดน้อยนี่ อันนี้แนวคิดตรงกันกับฮ้อยใหญ่หรือหลายๆคนอาจจะตรงกันว่า อ่าช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวกำลังเร่งเก็บเกี่ยวเลยพี่น้องเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะเกษตรกรเฮาทั้งผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายชาวนาเฮาเฮ็ดนานํต้องเร่งเกี่ยวข้าวให้ทันเวลาทันราคานำพี่น้องถ้าปล่อยถิ่มช่วงไปเขาจะกรอบจะเกี่ยวยากเนาะพี่น้องเนาะราคาอาจจะตกไปได้เพิ่นก็เลยเร่ง เร่ง ในที่นี้ก็คือต้องหาวิธีการหาเกี่ยวเลยพี่น้องถ้าบ่ได้รถก็ต้องเกี่ยวมือเสียเวลาเนี่ยถ้าจะเอารถก็ต้องรออีกนะครับพี่น้องต้องรอรถ กับบนๆกันอยู่รถก็หายาก อ่ะก็จำเป็นต้องรอนะพี่น้องเนาะรอรอเก็บเกี่ยว ก็เลยยากวุ่นวายอยู่กับการเก็บเกี่ยว เวลาสิไปหางัวหาควายเข้ามาตลาดก็เลยบ่ค่อยมี นี่นี่ประเด็นหนึ่งคือนายฮ้อยเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาออกไป หาซื้องัวเข้ามาตลาด ครับประกอบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวก็บ่อยากงัวเข้าตลาดช่วงนี้เพราะว่าบ่มีเวลา จะเคอเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเคอเกี่ยวข้าวอยู่กับไร่กับนาอยู่ช่วงนี้เนาะนี่เป็นประเด็นที่หนึ่งปัจจัยที่หนึ่งเลยสาเหตุที่หนึ่งคือยากเกี่ยวข้าวพี่น้อง อยู่ในช่วงเกี่ยวข้าวสองสัปดาห์ที่ผ่านมางัวควายเข้าตลาดน้อยน้อยอีหลีพี่น้องบางตาทั้งสองตลาดสามตลาดที่ผมไป ผมไปอยู่ตลาดบ้านสมปะน้อย อ่าเชียงหวาง อ่าบ้านน้องแก นะครับผมชมพู่บุตรก็ไป นะก็ถือว่าหน่อยเบิดพี่น้องในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ นี่ประเด็นที่หนึ่งคือยากเกี่ยวข้าวประเด็นที่สอง ขึ้นอยู่กับเกษตรกรในแบบนี้ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว พื้นที่ในการเลี้ยงดูงัวควาย หม่องปล่อยก็หลายหม่องเลี้ยงก็หลายพี่น้อง ก็เลยว่าอยากล่อเบิ่งซะก่อน อยากล่ออยากดึงไว้ เพราะเอาไว้ก็เอาไว้บ่ทันจะขาย พอพื้นที่ในการเลี้ยงดูก็ดีขึ้นล่ะกว้างขึ้นขวางขึ้น มีหม่องปล่อยหม่องผูกหม่องล่ามหม่องเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะก็อยากเลี้ยงต่อเบิ่ง นะครับพี่น้องรอราคานำดึงราคาไว้แล้วดึงงัวไว้ บ่อยากปล่อยนายฮ้อยไปหาซื้อก็บ่ทันขายละถ้าบ่ได้ราคาสูงก็บ่ขาย เพราะว่ามีหม่องเลี้ยงบ่ยากบ่ลำบากคือช่วง อ่าข้าวเต็มนามือหันอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้นายฮ้อยก็บ่ค่อยได้งัวเข้าตลาดแล้วพี่น้องคน เกษตรกรเฮาก็บ่งัวมาขายเพราะว่ามันมีพื้นที่เลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นสาเหตุประเด็นที่สองพี่น้องว่า งัวบ่เข้าตลาดเพราะว่า ผู้เลี้ยงเองบัดนี้ บ่อยาก ขายเนื่องจากมีพื้นที่ในการ เลี้ยงดู สะดวกขึ้นนะพี่น้องกว้างขวางขึ้นปล่อยได้ ล่ามได้นะพี่น้องประเด็นที่สองง่ายๆเลย อ่าประเด็นที่สามมันต่อเนื่องกันมาพี่น้อง ประเด็นที่สามคือรอราคาพี่น้อง รอซ่อมซ่อมเบิ่งว่าเกี่ยวข้าวแล้ว มีแต่ผู้มีเงิน คาดการณ์เอาเองว่า ราคางัวราคาควายน่าจะสูงขึ้น ถ้ามีเงินชาวนาเฮานะพี่น้องเนาะก็อยาก ซื้องัวซื้อควายเข้ามาเลี้ยงไว้ เพื่อต่อยอด บ่อยากเอาเงินนั้นไปซื้อ หรือเอาไว้ซื่อๆมันจะเสียหาย ฝากธนาคารก็ดอกน้อยเอาไว้ซื่อๆก็ใส่ไปซื่อๆก็จะหมดไป ซื้องัวซื้อควายเข้าคอกไว้ดีกว่านี่คือความคิดของเกษตรกรเฮาผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮา ก็เลยว่า อืมรอไว้ ถ้ามีคนมาซื้อเฮาถ้ามีคนอยากเลี้ยงหลายขึ้นราคามันก็สิดีขึ้น พูดง่ายประเด็นที่สามคือ รอราคาล่ะครับรอราคาขึ้น ทั้งงัวทั้งควาย รอราคาไว้ก็เลยบ่ทันอยากเอาออกมาตลาด <laughs> บ่ทันได้เอามาขายตลาดบ่ทันอยากขายเห็นในห้อยมาตลาดคือกัน รอราคาพี่น้องประเด็นที่สาม อ่ะทบทวนหนึ่ง อยากเกี่ยวข้าว ทั้งในห้อยทั้งผู้ขายเอาผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยากเกี่ยวข้าว บ่อยากขายบ่มีเวลาไปซื้องัวซื้อควายนำนะพี่น้อง สอง ประเด็นที่สอง อ่า ผู้ขาย ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บ่อยากขาย เพราะว่าพื้นที่ในการเลี้ยงดู กว้างขึ้นสะดวก หาเลี้ยงสะดวกไปล่ามสะดวกปล่อยก็สะดวกพี่น้องพื้นที่มันหลาย อ่า บ่มีเขาแล้วบ่ได้เหยียบเขาเหยียบน้ำแล้วปล่อยได้ ก็เลยเลี้ยงไปซะก่อน นะพี่น้องมันง่ายดีอยู่บ่ได้ลำบากหยัง งัวควายก็เลยบ่ได้เข้าตลาดนายฮ้อยไปซื้อก็บ่ทันขายกัน ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามต่อเนื่องกันมาก็คือรอราคาดึงราคา ว่ามันน่าจะขึ้นละ ขายข้าวขายน้ำได้ ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็อยากซื้องัวเขาซื้อควายเข้าคอกเข้าฟาร์ม น่าจะราคาสูงขึ้นรอฟังราคาก่อนพี่น้องประเด็นที่สาม รอราคา <laughs> นี่นี่คือเป็นหยังงัวคือเข้าตลาดประเด็นว่าน้อยลงบางตาลง ป่านี้ผมก็จะเว้าต่อว่าราคาวัวราคาควายจะเป็นอย่างไรต่อไป คาดการณ์ตามประสบการณ์ จากการโซชิเลกับนายฮ้อยที่พบพ้อกันโซกันคุยกัน ทิศทางแนวโน้ม คิด ไปในแนวทางเดียวกัน น้อยคนที่แย่งนะพี่น้อง ว่าราคาวัวราคาควายจะสูงขึ้นในช่วงนี้นะ นี่คือโซจิเลตรงกันเป๊ะ ตรงกันเกือบเบิดพี่น้อง มีน้อยมากที่ว่ามันก็คือเก่าล่ะนี่มีอยู่แต่ว่าน้อยมาก ก็เลยสรุปว่า คิดไปในแนวทางเดียวกันคือราคาวัวราคาควายจะ ดีดขึ้นสูงขึ้นขยับขึ้นในช่วงนี้คือในช่วงเก็บเกี่ยวแล้ว ผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมีเงินมีทองในการขายเขา ก็จะเก็บซื้องัวมาเก็บไว้ราคามันกำลังถูกอยู่นี่ต่างคนต่างอย่างใด คล้ายๆกับว่าอุปสงค์อุปทานมันต่างกันอ่ามันหนีกันอุปสงค์คือความต้องการหลายขึ้น อุปทานมีหน่อยคือคนอยากซื้อเอ้ยคนอยากขายหน่อย ผู้ต่างคนต่างอยากเก็บไว้นะพี่น้อง แล้วผู้อยากซื้อก็อยากซื้อ ข้อยอยากซื้อไปเลี้ยงเนี่ยท่านโอ้ข้อยก็อยากเลี้ยงไว้ดึงราคา เฮ็ดให้ราคางัวราคาควายทั้งงัวทั้งควายผมบอกนี่ขยับขึ้นพี่น้องมันจะขยับขึ้น ตามเหตุผลที่ผมบอกมาคือ อยู่ในช่วงที่ผู้เลี้ยงอยากดึงไว้ ผู้มีเงินขายเขาได้ไม่ไม่ก็อยากซื้อ คนเทิงอยากซื้อคนบ่อยากขาย เฮ็ดให้ราคามันจะดีดขึ้นพี่น้อง นี่วิเคราะห์ได้พี่น้องวิเคราะห์ มันอาจจะเป็นไปตามนี้ก็ได้ หรืออาจจะบ่เป็นไปตามนี้ก็ได้ที่พี่น้องวิเคราะห์ตามประสบการณ์ จากการโซชิเลจากกับในหอยต่างๆมา นี่คือสาระที่นำมาพูดคุยกัน แนวทางทิศทางการวิเคราะห์ของผม ประกอบ จากประสบการณ์ ประกอบกับในหอยโซชิเลกันมา พูดจากันมาวิเคราะห์กันมาได้ประมาณนี้พี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ถ้าผู้ใด มีงัวมีควายอยู่กับโต ก็รอไปสักระยะหนึ่ง เกษตรกรผู้ใดขายข้าวได้ใหม่ๆอยากซื้องัวซื้อควายเขาคอกับฟาร์มก็รีบพี่น้อง ก่อนราคามันสิขึ้นไปกว่านี้ ซื้อถูก ขายแพงได้กำไรบ่ซื้อแพงแต่ขายถูกมันขาดทุนคือผมนี่พี่น้องที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เอาเป็นแนวทางกันแล้วกันบ่ว่ามันจะเป็นเป็นแนวทางนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่พี่น้องเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คงสิพอๆกับพ่อเป็นพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องทั้งสองช่องทั้งช่องบ้านสมหวัง Channel ช่องบ้านสมหวังวัวงาม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่ให้การติดตาม ให้การรับชมติดตามรับชมคลิปบ้านสมหวัง Channel มาโดยตลอดนะพี่น้องเนาะแต่ละคลิปแต่ละมือนี่ก็บ่ต่ำกว่า สามพัน สี่พัน ห้าพัน วิวก็แสดงว่ามีผู้ ให้ความเมตตาทั้งสองช่องเข้ามาโดยตลอดก็ขอบคุณนะพี่น้องเนาะส่วนในห้อยนะครับผมก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณ นะครับก่อนจบคลิปขอบคุณในห้อยทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสิ่งความเมตตาบ้านสมหวัง อ่า Channel สายควายกับบ้านสมหวังงัวงามสายงัวทั้งในห้อยงัวในห้อยควายให้ความเมตตา ให้ความเป็นกันเองพี่น้องหลายๆคนจริงๆแล้วผมบ่เอ่ยนามเพราะว่ารายอาจจะบ่หมดอาจจะ ติดอยู่บ้างอาจจะลืมอยู่บ้างแต่ว่าเห็นหน้านี่ฮู้เบิดพี่น้องเนาะ จาก ในห้อยผู้มีอาวุโสที่ผมตั้งฉายาให้เพิ่นว่า เทพบุตรสนามพอแตะ บ้านสะพือตะการพืชผลนี่ให้ความเมตตามาโดยตลอดเห็นอยู่ใส่เพิ่นเกินใส่ บ้านสมหวัง Channel หันหลังให้บ่เห็นเพิ่นอาจจะพลาดถ่ายคลิปเพิ่นก็เอิ้นใส่พี่น้องเอิ้นหานะพี่น้องก็ได้รับความเมตตาจากเพิ่นมาโดยตลอดนะครับห้อยเวทมาจากบ้านสะปือน้ำกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตาช่องบ้านสมหวังมาโดยตลอดคือกันพี่น้องก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะพี่น้อง พ่อสิงห์เทวดา สนาม นะครับผมเป็นฉายาที่ รู้สึกว่าจะเป็น ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งเพิ่นตั้งฉายาให้ นะครับผมพ่อสิงห์ เทวดาสนามอันนี้ก็ให้ความเมตตาบ้านสมหวัง Channel มากคือกันพี่น้องเนาะเพิ่นเป็น นายฮ้อยที่มี เอฟ ซี หลายนะพี่น้องถ้าผู้ใดทายเพิ่นก็ถือว่า โชคดีไปได้ทายเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ถือตัวแล้วพี่น้องเพิ่นก็เอิ้นใส่ ทักหาไปสอบไปถามเพิ่นก็ให้ความ รายละเอียดดีมากเลยพี่น้องฮ้อยสิงห์ก็ให้ความเมตตาหลายๆท่านเลยพี่น้อง รายชื่อบ่เบิดดอกพี่น้องเนาะ ฮ้อยโองจาก บ้านร่องน้ำขุน ขอกควายงาม พี่น้องเพิ่นได้ควายงามควายคุณภาพเทิงฮ้อยโองฮ้อยแฮกนะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นมานํกัน พอลูกนะครับผมเป็นในฮ้อยที่ ให้ความเมตตาบ้านช่องบ้านสว่าง Channel นะพี่น้องเนาะ ฮ้อยทิวฮ้อยไผ่ จากพรสวรรค์ฟาร์มสารคามนี่ก็คือกันพี่น้องควายคุณภาพจากฟาร์มเพิ่นนี่แต่ละตัวนี่งามๆทั้งนั้น แรกๆนี่บ่กล้าทายเพิ่นควายเพิ่นงามเพิ่นก็ให้ความเป็นกันเองโดยเฉพาะฮ้อยทิวนี่ กันเองมากเลยพี่น้องเป็นนายฮ้อยหนุ่มที่อัธยาศัยดีก็ต้องขอบคุณเพิ่นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งฮ้อยทิวฮ้อยไผ่พี่น้องนะผมเพิ่นให้ความเมตตาช่องบ้านสมหวัง Channel มาโดยตลอด นะผม อาจารย์เอ้ยซื้อว่าเบิดพี่น้องเนาะฮ้อยวุฒนะจากโพไซทั้งพ่อ ฮ้อยวุฒฮ้อยนิดนะผมฮ้อยจิต ฮ้อยท่อง ฮ้อยปูฮ้อยลาดพี่น้องจากบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่ พี่น้องฮ้อยปูฮ้อยลาดฮ้อยแสน ฮ้อยวัดฮ้อยชาโอ้หลายฮ้อย จือ อาจจะว่าครบพี่น้องเนาะฮ้อยเตยฮ้อยแฮกฮ้อยแจ็คนะพี่น้องเนาะจากคลองน้ำคุณ หลายคนพี่น้อง ฮ้อยสอนมุกดาหารพอสอนมุกดาหารกับแฟนเพิ่นนี่ประจำเลยพี่น้องให้ความเมตตาให้ความเป็นกันเองกับบ้านสมหวัง Channel นะผมได้ควายงามมากควายแปลกๆมากเพิ่นก็เอิ้นใส่ทักทาย นั่นได้ทายทำเพิ่นเพิ่นให้รายละเอียดดีดีพี่น้องฮ้อยสอนมุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ อ่าฮ้อยท่อมกุดชุมเนาะฮ้อยท่อมกุดชุม อันนี้ควายงามควายคุณภาพคือกันเพื่อนนายฮ้อยจาก บ้านโคกยาวเพื่อนศาสตร์พี่น้องอันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน สมัยเรียนหนังสือมาตั้งแต่ มัธยมเนาะพี่น้องเนาะโรงเรียนจีนโรงเรียนยโสธรวิทยาคารจบมานำกันเป็นเพื่อนกันเพื่อนฮักกัน เพื่อนสนิทกันที่สุดสมัยเรียนพี่น้องฮ้อยศาสตร์อันนี้ก็ ถือว่าเป็นเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ความเมตตาบ้านสมหวัง Channel คือกัน อ่า บ่ได้ยิงแล้วพี่น้อง <laughs> หลายพี่น้อง อ่า ห้อยประวิตรห้อยประวิตรนะนี่ก็คือกันควายงาม เพิ่นให้ความเมตตา ให้ทายถ้ำเพิ่นมาโดยตลอดพ่อเล็กโพนทองพี่น้องโอ้ยผาดพ่อเล็กพ่อเล็ก ผาดบ่ได้คือกันเนาะขึ้นฮอดเด้อพ่อเล็กเด้อมื้ออื่นบ่ได้ไป นะฝากถึงพ่อเล็ก ในห้อย อีกผู้หนึ่งที่ให้ความเมตตาห้อยใหญ่เสรภูมิ นี่เพิ่นพาวิเคราะห์ ว่าเป็นอย่างงัวควายถึงเขาตลาดน้อยเพิ่นพาวิเคราะห์ห้อยฟางมหาชนะชัยพี่น้องผู้หนึ่งทุกวันจันทร์ตอนแรงไปพบไปพ้อเพิ่นเพิ่นให้ความเป็นกันเองนะพี่น้องนี่ผ่านบ่ได้คือการห้อยฟาง มหาชนะชัย ผมอาจจะลืมอยู่เด้พี่น้องผมอาจจะลืมในห้อยหลายๆคนอยู่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะมัน คือเข้าไปในสนามนี่อุ่นนะพี่น้องอุ่นใจอบอุ่นบ้านสมหวังชาแนลมีความอบอุ่นตลอดพี่น้องเนาะ อบอุ่น ก็ได้รับความเมตตาจากในห้อยทุกผู้ทุกคนเลยพี่น้องเนาะทักทายเอิ้นหาคือพี่คือน้องเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกถูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณในห้อยทุกผู้ทุกคน อันนี้คือบ้านสมหวังชาแนลส่วนบ้านสมหวังงัวงามพี่น้อง เป็นยังคือเว้าคนละตอนเพราะว่าคนละช่องเนาะพี่น้องก็เลยเว้าคนละตอนในห้อยก็อาจจะคนละคน อ่าในห้อยอาวุโสจากช่องบ้านสมหวังงัวงามกับ ห้อยมี่ ห้อยสำริดนะพี่น้องเนาะจากอาสมาศห้อยบุญอาสมาศ นะพี่น้องคือฮอดคือถึงอยากมาหาอยากมาเห็นเพิ่นอยู่ห้อยลีกาฬสินธุ์พอลีกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ จากอ่าลำน้ำเปล่า นะพี่น้อง อ่าห้อยงัวนี่ห้อยกาจากทางกุดชุ่มห้อย ค้อนกุดชุ่ม อ่าห้อยในห้อยอ่า ดาราสุวรรณภูมิโอ้ผู้นี้ สุดยอดเลยพี่น้องพบพ้อกันตั้งแต่บันสุปไปหน่อยเพิ่นบ่เคยตาเคยถิ่มเนาะพี่น้องเนาะห้อยดาราขออภัยพี่น้องเอามันหนาวหนาว ขอโทษขออภัยเอาจิบกาแฟจักหน่อยมันดึกมากพี่น้องเนาะ หอยดาราเนาะพี่น้องเนาะผ่านมาหอย อ่า อ๋องกุชุมหอยอ๋องกุชุมพี่น้อง อ่าหอยออฟ อาสมาด อ่าหอยลบ ลุ่มพุกพี่น้องเนาะหอยลบหอยมากบ่มันอยู่น้ำกันรูปรอพี่น้องเนาะ อ่าในหอย ไอติมเนาะพี่น้องจากเสนางคณิคมเนาะ ไอสังจากบ้านคได้ใหญ่ใกล้ๆกันพี่น้องไอ้น้องกันแต่แต่หน่อยๆเห็นเพิ่นเป็นผู้บ่าวรูปรอไอสังบ้านคได้ใหญ่หอยนายขันได้ใหญ่ หอยแม็กบอกขันได้ใหญ่อีกคนหนึ่งพี่น้องบ้านติดกันละบ้านพับบ้านขันได้ใหญ่ใกล้ๆกันนี่ก็สายงัวเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามขอบคุณ หอยคมสันพี่น้องหอยเดชาพอเดชาบ้านบากเนาะพี่น้องเนาะ อ่าในหอยงัวงามจากกุดชุ่มอีกผู้หนึ่งพ่อจันจันเจ้าพี่น้องจันพันล้านอีกผู้หนึ่ง นี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ บ่ทันได้เอ่ยผู้ใดเนี่ยล่ะห้อย <laughs> หลายพี่น้องเนาะ หลายลีห้อยอ่า ก็ห้อย บ้านสมหวัง Channel ห้อยหมูตัวเพิ่นนึงลืมเพิ่นห้อยหมูห้อยถ้ำร้อยเอ็ดพี่น้อง <laughs> ลืมเพิ่นอ่าเอ่ยในบ้านสมหวังวัวงามก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะห้อยหมูห้อยถ้ำลืมเพิ่นอันนี้คือ อบอุ่นตลอดแหละพี่น้องเนาะอบอุ่นบ้านสมหวังวัวงามก็มี บ่ได้เอ่ยชื่อก็หลายคนพี่น้องเนาะบ่ได้เอ่ยชื่อก็หลายคน อ่า มาจำในช่วงนี้ก็อาจจะจำบ่ได้แต่ว่าเห็นหน้าเห็นตานี่ฮู้กันพี่น้องเนาะฮู้กัน อ่าห้อยค่ำบ้านโนนคอห้อยนวลโนนคอเนาะพี่น้องเนาะห้อยชาติบ้านโนนคอ พี่น้อง ห้อยซักบ้านน้องตอพี่น้องนะ ก็หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ นายห้อยเพิ่น ให้ความเมตตา นะ บ้านสว่างงามก็ มาคุยกันยาวๆนี่บ่เป็นหยังนี่พี่น้องคือฮอดคิดถึงซะเด้ <laughs> อยากมาพ้อพี่น้องมื้ออื่นแต่ว่ามันก็มาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอบคุณที่ผ่านมาทุกผู้ทุกคนที่ทั้งที่ได้เอ่ยนามบ่ได้เอ่ยนามพี่น้องเนาะทุกคนถือว่ามีพระคุณต่อบ้านสว่างงามบ้านสว่าง Channel ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ก็คงสิพบพ้อพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้คอมเมนต์มาบ่ได้เอ่ยชื่อผู้ใดคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าก็คิดฮอดคิดถึงทุกผู้ทุกคนแหละพี่น้องเนาะ เอ่ยชื่อบ่หวาดบ่ไหวเพราะว่าเพิ่นมีความเมตตาบ้านสว่าง งัวงามบ้านสว่าง Channel ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับมื้อนี้คลิปนี้อาจจะยาวไปก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะตลาดนัดบ้านเชียงหวางคือสิพบพ้อกันส่วนตลาดบ้านน้องแก่บ่ได้มาพี่น้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่ง มื้อนี้สวัสดีครับขอให้ พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันเช่นนี้ก่อนครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ